กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีตอนารับเข้าสู่ส่องไลฟ์ซ้ายวทิทยานุศากเนะื้ออยู่กับข่าพระเจ้าพนุศัก์เกส็จเกา่าเส้นเคยเน้อก่อนอื่นกาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดที่สุดทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบอ่อทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อาการห้อนบอ่อทุกคนส่งว่าอยู่ซอปปอลาวนเนะาะอส่งว่า2อสสามมือในอากาศเย็นเน้อทุกคนเนาะอส่งอยู่นครหลวงพะบางเนาะ ใดๆก็ตามนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นวัดเป็นไข่ได้ง่ายหักษาสุขภาพโม้ทุกสื่อทุกคนนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนสหรับพีท่านใดที่เข้ามาเบอร์ใหม่ทุกคนอย่าลืมกด subscribe ฝากกด subscribe ทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข่าวพระเจ้านั่นเองแล้วทุกคนสวัสดีมื้อนี้เนาะกับเป็นเวลาเที่ยงเนาะเสิร์ฟว่าข่าวพระเจ้ากับเปลี่ยนเนาะทานหมอที่ยาำนำการทุกคนเมื่อกินข้าวเนาะข้าพเจ้าก็หาเวลาว่างเนาะมาอัดคลิปนั่นเองนะทุกคนเนาะสวัสดีมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะเฮาจะมา react หนระือว่ามาเบิ่งเนาะสาวเล่าฐานหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเพื่อนเราประสบการณ์เนาะเสียงว่าข้าพเจ้าก็เป็นหมอเวชนาะร์ก็เห็นเพิ่นไปนหักสาปิดป่วยเวชนาะร์ก็เลยมา react ไปนำกันทุกนะนะคนแล้วเขาจะไปอ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยอยู่ใายคลิปเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเหตุอนะนไรเนะทุกคนเสียงว่าเป็นคลิปวิดีโอเนาะของสาวลาวเนาะเสียงว่าสื่อช่องของเพื่อนว่าแม่น้องทูทีนะฮะแม่น้องทูทีแฟมิลี่นะทุกคนเสียงเราได้โพสต์วิดีโอเนี้ยไปประมาณสี่อาทิตย์ที่แล้วเนาะเสียงเราได้เล่า เนาะประสบการณ์เนาะสาวเล่าอึ้งเนาะเพื่อนได้เขียนแคปชั่นวิดีโอนาะว่าสาวเล่าอึ้งเนาะเมื่อเมื่อไปโรงพยาบาลที่ไทยครั้งแรกนะฮะสุดยอดจริงๆเนาะทุกคนแล้วก็มีพี่คนไทยหลายคนเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะเป็นจำนวนหลงหลายเลยทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาอ่านความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยเนาะอยู่ทายคลิปเนาะทุกคนเนาะเซิร์งล่าสุดเนาะขาพระเจ้าก็ได้โพสต์วิดีโออ่าที่อาจารย์ไทยเนาะเพิ่นมาสอนเนาะทุกคนเนาะกา ข่าวพระเจ้าก็ได้เล่าไปแล้วในวนะินดีโอเนาะเพื่อนก็ได้สอนหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะสอนหลายอย่างเนาะนอกจากนั้นเพื่อนยังได้ให้ความสวยเหลือต่างๆเนาะเพื่อนได้นําเครื่อง AED เนาะมาหายมือมือก่อนเนาะทุกคนเอามามอบจากนั้นเนาะเพื่อนก็ได้สอนบทเรียนหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะที่ข้าพเจ้า,าไปในคลิปเนาะแล้วก็มีพี่ๆเนาะคอมเมนต์อ,อยู่ในคลิปกามีทั้งคอมเมนต์ที่แบบ น้าหักไรเนาะเพื่อนกับมาให้กำลังใจเพื่อนกับเอ่อสื่อ z o เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์บารคอมเมนต์เนาะที่ว่าไปในทางด้านลบแล้วก็บอกเป็นอย่างไรทุกคนเนาะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่าเาาเวรื่องการแพทย์นเนาะก็คือหลายประเทศนเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเนาะประเทศอ้อฟคางเนาะกามีการแข่งขันกันเนาะแล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนาะไทยก็คือเป็นประเทศหนึ่งเนาะที่ติด r a งกิ้งเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่า university เนาะเกี่ยวกับการแพทย์หรือการแพทย์เนาะและนอกจากนั้นเนาะประเทศไทยยัง มีชาวต่างชาติเนาะมารักษาเนาะอยู่ประเทศไทยนะับว่จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะบารุงราชาที่ข้าพเจ้าเคยแอดไปนะทุกคนเนาะแล้วก็มีชาวต่างชาติเนาะบอว่าจะเป็นชาวอินเดียเชลเนาะหรือจะเป็นชาวต่างชาติอยู่ทางฝั่งยุโรปเนาะเพื่อกระได้มาฮักษาปิดบอกคือการน,นะทุกคนเนาะเป็นจำนวนหลงหลายเนาะสวัสมื้อนี้เนาะสาวลาวเ,ลาเพิ่นก็นจะเล่าประสบการณ์เนาะที่เพิ่นไปปินไปไปโรงพยาบาลไทยเนาะเป็นอะไรทุกคนเดี๋ยวเฮามาฟังกันนะทุกคนเนาะโอเคไปฟังกันเลยเฮ้ยเนาะ เดือนแราซาดนามกัสิเป็นเดือนซานามนะคะรงพยาบาลในไทยแข่งแหลกเลยพี่น <si ้องเอ้ซานามเป็นไปเห็ดเวียกอยู uh, <h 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 ่กุหละอยู่บ้านอยู่เมืองพน่นแหลกอยู่ประเทศไทยพุ่นแหลกซานามกัมีมือนึ่งเอาพี่น้องเห็ดงานเห็ดงานก็สิเป็นเห็ดงานปกติดีแหละเอากัเห็ดงานบ้านเนากัเห็ดปัดกัวเื่อนสานปกติแต่วันนี้อาการผิดปกติหน่อยนึงพี่น้อง สานนามเาทำงานดูดีๆแต่่าหูสุกเจ็บมองเนี่ยเจ็บมองมีหน้าพี่ไหมมองจุดเจ็บล้วก็ได้เหตุให้ส้านนามคือว่าหมดเขาววบที่เจ็บปากๆคนมาอ่ะนะคือบริเวณเหยียยังเว่าทำงานปกติแต่มันเจ็บคนมาอ่ะก็เลยไปเอาเนี่ยปั่นหูนะเพีองมะเย่มาปั่นคือว่าหมดเขาหรือว่ายังนี่แหละก็เลยไปปั่นเบ่ง พ่อตกกลางคืนมาพี่น้องประมาณไปบอกเจว่าสาวหนามนะเจ๊พูบูบูห่าเป็นยังเพื่นกวาา็ว่าให้มุดเขาเพ่นผิดว่านะ่ะต่ได้อน,นาบนะมายอดใส่เขาทานิีว่ามุดเขานะ่ะเวลาเขาอานามใส่แต่แขงบปน่้นะ่ะมันจิตายได้พี่น้องนะมันกส็สิไลออกมาเวลาหั่นหยังออกนะ่ะข้าหนามกระเฮ็ดเฮ็ดเพราะอานามใส่กะกบาบริมียังดีขุดไนหะกาไปนอนบาดพี่น้อง เจ๊เปิก็หายไปนอนพักผ่อนว่าแล้วมันก็หายแล้วมันก็ดีมันก็สีเศร้าพอไปนอนประมาณที่ยงคืนพี่นองซานามหูซึ้เจ็บเจ็บคือหัวศิละเบิดเนี่ยนอนจริงนอนเกลือก่นอนกับหมูสองคนในห้องเจ๊เปินก็รับไปแล้วคนเวียคนงานเปินก็ลับไปซาหนามันนอนบ่ไลคินบ่เปินเจ็บแฮงแบบนอนกองกุนกองหลากพี่นบบตีละกอกตีตังกาอยู่แน่ บรหารไปปุ๊กเจเพราะว่าคิดว่าที่เราออกมาเนาะเราเจ็บหูแบบอยู่ก็เจ็บเนาะก็ทันหันเนาะทุกคนเนาะอาจจะเป็นไปได้อาจจะหูหูสกางเสฟเนาะหรือว่าอาจจะมีแมงไหมอะไรอย่างเขาหูแล้วก็ได้เนาะแต่ว่าสวนหลายเนาะการที่เป็นหูสการักเสกกระทันหันเนาะมันอาจจะบ่มีน้ำหนองหรือว่ามีอย่างเนาะแต่จะให้รู้สึกเจ็บเนาะต่าเป็นซ้ำเพื่อหรือยังว่าจะมีหนองเนาะมากคนกับคันเนาะทุกคนเนาะ โรงพยาบาลมันคือสิปิดแล้วพี่น้องว่ามันเที่ยงขื่นเลยตีซองเนี่ยตีซองเขาตีสามแหะเป็นบายก็กลัวล้วนะแต่ได้บุกาไปปลุกเพิ่นโมเห็ดเบียงน้ำกันก็ได้ว่าไปปลุกเจ๋เป็นยังแล้วพาหายเพิ่นพาไปหาหมอแล้วนอนหายนอนห้องไหนมันสิเศร้าบ่าท่านหน่าว่ปปลุกก็บยายปลุกกับผู้ิงประโหยดอ่ะพอมาห้องพยาบาลมันคือสิปิดแล้วพี่น้องห้องหมอบ้าช้านั่นเออห้องหมอแต่อยู่เมืองไทยมันจะเรียกว่าโรงพยาบาลนะ พี่น้องกะเลยบ่หานปลูกพ่อตี4พี่น้องอดบ่ได้สิตายแหละเจ็บแห้งเป็นหน้ามือดหมดเจ็บกะเลยไปบอกเจ๊เพิ่นว่าเป็นยังสาหนาวคือบ่ลูกเห็นงานบ่นี่น่ะบ่ลูกเห็นงานแต่สาหนาบ่ได้ลูกนะโมูก็เลยว่าว่าค่อยนะเจ็บหูบ่ฮู้เป็นยังนอนบ่ได้บ่นไห้อกอยู่แล้วเพิ่นก็เลยว่าสิพาหผ้าสิาาหนาไปหาหมอ เขาไปหาหมอโดยความที่เ้าบ่มีบัตรบ่มีอีสังเขาเป็นต่างดาวนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิฮักซรายเขาบ่เอ๊ะคือที่สาวน้ำบ่เนี่คือเราไปเป็นแรงงานอยู่ไทยนะทุกคนเนาะแต่ว่าเราไปแบบบ่มีตัวตนแต่ว่าเราไปอ่าบ่มีบัตร f o โบ่รู้ว่าไปแบบเท่านว่ามีแต่พาสปอร์ตบ่ข้าเจ้าข้าพเจ้าบ่มั่นใจเนาะที่เปิดไปไปถึงกฎหมายบ่เนาะ เพราะว่าคันว่าเราไปถือกฎหมายเนาะเขาสามารถที่จะไปปิ่นปัวเนาะหรือว่าหักษาโยงหมอได้เลยเนาะทุกคนเนาะก็มีพี่หลายคนเนาะคนไทยเนาะเพื่อนได้แนะนํามาเพื่อนบอกว่าอ่าคือถามว่าแยงงานเราเนาะที่ไปถือกฎหมายที่มีบัตร MOU เนาะสามารถปิ่นปัวนคายกับคนไทยเลยเนาะประชาชนคนไทยเลยทุกคนแต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ครับเจ้ากาเฮลาร้ายคลิปเนาะพี่พี่คนไทยเพื่อนก็แนะนําว่าการค้าเสียใจเนี่ก็จะอ่า คล้ายกับคนไทยเลยเนาะก็จะบกแพงเลยนะทุกคนเนาะคือกับภาชาชนคนไทยเลยเนาะกะว่วา,ากับบมีตัวตนสำหรับบมีตัวตนเนี่ยว่า,าบ่มียังเลยแล้วก็เลยชาหนามก็เห็ดในชาหนามนะบ่ก้าไปไปแล้วมองนทามฮาบัตกะจะสีบอกว่านแนวใดแต่เจ๊เิน่นก็เรว่าไปดดเพิ่นกะคนไทยเพิ่นก็คือสิบวใจดำกับปางหลาาดอกแต่ว,ว่าเจ๊ปานหนี้แล้ว,บ,วบ่มีวัดเบิ่อสิบ่นรักษาหายบ่ประมาณนี้ ซานามก็ได้เตตัดสินใจไปพี่น้องเป็นขังแหละพี่ซานามเขาลงพยาบาลในไทยเนาะเราเประสบาการณ์ซานามเองเนี่แหละก็ไปไปกับมีคนพาไปมีคนพาบุตพาไปก็ไป,ไปห้องพยาบาลแหบไปแล้วเพื่อนกะสีทามเน่ยพี่น้องเป็นผแผน่ผแหน่เนกะทามทามว่าเพิ่นกะทามเพื่อกันพี่น้องเิ่นทามหาบัตทามหาบัตรประจำาตหฮานี่แหละแต่ว่าซานามบ่มีบอกคนณอาบ่ามีบ่มีบัตร แล้วเพื่อนก็ได้ว่าเอาา้าค่ะบ่มีบ้านแล้วส้านนมกระยานได้ว่าโอ้คนสิห้ตตำรวจมาจับบ่คนสิหักซาห้บ่เขาเป็นตามดาวปรเนี้ยมาหักซาในบ้านเมืองเพิ่นปรเดี๋ยเพิ่อซืสอบ่กหักซาให้ดอกแต่เพื่อนกะหักซาห้ยสาวนามานพี่นหอกเพื่อนกะบอกถามว่าซื้อยั้งนมสกุลยั้งเพิ่นกะถามหละถ้าหนากระบอกซื้อเสียงเรียงหําไปซื้อเลยนมสกุลไปแต่เพื่อนกะบอกว่าให้ไปพผนกนั้นว่า หูอ่าหูดังคอเนะาะแผนกหูดังคอก็คือ ear nose and throat เนาะ throat เนาะเป็นอ่าแผนกหูดังคอโดยเฉพาะนะทุกคนนะเนาะไปจะปิดปัวเนาะแต่ว่าคือข้าพเจ้าเห็นเนาะอยู่บ่อนที่มันจเจริญเนานะมันจะมีกล้องส่องเข่าหูข้างใน,นะนนะทุกคนเนาะเบิ่งบาดมันมีอ่าเคลื่อนว่ามีการอักเสบของแก้วหูบอ่อเนาะหรือว่ามีมีหนองบอ่อเนาะมีการบวมบอ่อเนาะหรือว่ามีอ่าเคลนะื่อนว่าแมงไหม้หรือว่าซัดอย่างเข้าไปบอ่อ หรือว่ามีขี้หูตันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะมันจะมีหลายสาเหตุเนาะทุกคนเนาะอ่าที่เขาจะเขาจะสามารถส่องเห็นได้ชัดเจนเนาะถ้าเขามีกล้องอานาหารทุกคนคกเ,เป็น,นกับเฮ็ดเป็นแผนกแผนกได้ไปเนาะถ้าพายเจ็บหูกะมี่มองเป็นสันเป็นสันเจ็บหูก็อยู่มีสันนี่ถ้าเราคนท้องมีสันน,นันคนเจ็บตาก็สัวสันน,นันชน,นันชาวนามกาเลยไปนั่งโลนั่งโลให้คนอื่นซื้อได้ไปเนาะ เปิ้กะเขียนให้แล้วเปิ้กะให้เขาเป็นนางโอถ้าคนเอื่นซื้อเห้แล้วให้เขาเขาไปแล้วเป็นนางรอสักพักหนึ่งเปิ้นกะอื่นซื้อพี่น้องอื่นซื้อซาหนามซาหนามกันรีบๆเข้าไปในห้องเข้าไปในห้องแล้วเปิ้นกะจ้าเหมืนเป็นเหตมังพี่น้องแต่ว่ายาเปิ้นกะคือดีดีพี่น้องเลยแปลว่าเจ็บจนสิตายแล้ะเปิ้นไปดูดออกแบบไม่แน่ดูดนะแบบหลังจิตจิตสองบาทสามบาท แต่เพื่นกับส้าวน้าก็เลยถามว่าอาการมันเป็นแนวใดแบบว่าป่วยเออเป็นยังตึงเจ็บหูนะเพื่นก็บอกว่าเป็นหยอนห่อเอาไหมเย่หูนะไปถังไปเคลียร์พดเหตุไรหูฮะนะอักแล้วสุายตัวที่ก็ะจะ้าปั่นหูนะทุกคนนะเนาะก็จ้ากรบบนแนน้ำเลย่าวหายไส้ฮนะสุายเขาหมักเวลาอาบน้ำแล้วหามากักเนาะเวลาที่เฮาเขาขัดตลอดนะ เวลาขีหูหรือว่ามันสิไปสะสมมันสิยู่ๆเข้าไปหรือว่าบางทีมันก็ไปเสียดสีเนาะเขาแก้หูนะเห็นมันบาดเนาะเห็นผลไมมีการอักเสบเนาะมันจะเป็นเสียล่าเนาะมันก็อักเสบเนาะอเสบเป็นเสียล่าุ่น่ะเห็นไ้เฮาเป็นอักเสบเป็นเสียล่าเป็นอันนั้น่นวอานะเห็นไ้เฮาเจ็บเล้ายิ่งยายมบ่หูไีเนบะให้ปั้นหูน่ะเพราะมันเป็นไปทางไปแทงและเหดให้มันอักเสบอ่ะ แต่ชาหนามแบบกระขอบุณนม้อเพิินพี่นนอะกระครบุณนเพิ่นที่เพิ่นหักซาให้เป็นเศร้าเจบแล้วเพิ่นกระจัดยายาโยทูแน่ยากินแน่กับชาหนามนะเป็นเป็นหูหนวกพี่นนาะเป็นสิเป็นคนหูหนวกเป็นหูข้างนึ่งบอดยินเลยมันอักเสบมันเจ็บมันอันนี้เป็นบได้ยินบได้ยินยั้งเลยชาหนามเป็นอคือสิเป็นคนผู้สาวหูหนวกอะไรเป็นคนหูหนวกเห็น่ะเป็นคนหูหนวกคกะแบบ มันเจ็บแล้วมันหูตันมันเป็นหูตึงเนือยพี่น้องแล้วก็เป่นการจัดยาจัดยังไงเพิ่นบอกว่าให้ยอดยอดยาแล้วก็กินยาพยายามกินยาให้ตรงเวลาแล้วก็ยอดยอดยอดนำยาใส่หูนะให้ตรงเวลาแล้วก็ให้พักผ่อนซะหนามกับก็ดีใจนะพี่น้องเอ้ิีวาสีโบริกับมาในยิ่งอีกแล้วนะแต่พอมานังรลอเพิ่นเอายาพี่น้อง สาหนามนะโบเรมิเงินจะกีบไปว่าโบเรมิเงินจะกีบเลยหมอคนกะมันก็จะมีมองใจยยาเนผพี่น้องมองใจยยาต่างหากเลยแต่สาหนามกะนั่ง่อเป็นกระเสืออิ่นซื้อว่าผู้นั้นซื้อแน่หนั่วมาหับยาอยู่สองนี่แต่เพื่นกระดียงซื้อสาหนามกับผู้นีว่าสาหนามนะบบมีเงินเป็นพอพอพอคนที่พาสาหนามมาอะคุนไปมองอื่นเคุณหายสาหนามนะล่ออยู่นี้คุนอะ ถ้าเขาเอื่อนหับยาน่ะให้บอกว่าล่อพี่หรือว่าล่องอายก้อนใหนคนมาใจเรื่อยคนบอกสนามก็โอเคว่ารวยเพิ่มจะห้ามเคยเข่าห้องพยาบาลในไทยาสันสางห้ากับโบจักสั้นอยู่แล้วว่าเป็นสุเฮ็ดเนื้อไรเนื้อไรเพราะห้ากับไปนั่งผู้เดียวว่าสันสางห้ากับโบจักสนามกับโบจักเป็นแบบสั้นๆใช้สายๆอยู่ห่ะแหละแต่เพื่อนก็สนามก็คิดในใจโอ้ยสันสาเอื่อนเด้อยสันสาเอื่อนใจ เดชนสาวเอือนเอา,ายาเลอแบบยังบ่มีเงินใจยังบูว่าจีเอาหมองได้อะนะแต่พอดีกับคนกับเอือดเอือนสาวหนาพอดีว่า,ามารับยาสองหนี่สาวหน,นางกระยางหปแล้วปนยกมือเซพืนเนาะปนยุมือเสพืนว่าพี่พีอะนะด้วยพี่สายยังบอม่าสาหนางว่าพี่สายยังบอมาลรอให้พี่สายมาสะกอนจังจังเอายาได้เบ่แล้วสินังล่ออยู่นี้นะ Okay. และเป็นกับซานหนังบอกว่ารอบพี่ซายมาก่อนได้ไหมคะหนูจะนั่งรออยู่ตรงนี้ถ้าพี่ซายหนูมาหนูจะไปรับยาแต่พยาบาลเพิ่นหนกะกใจดีพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าไม่เป็นไรเพิ่นก็บอกว่าถ้าพี่ซายมาเขิ่นมารับยาก็ได้ไปนั่งรอก่อนซานหนังก็ไปนั่งสันอยู่นะแล้วแต่ผู้ดีว่าพ่อเพิ่งเติบคนขับรถนะเป็นกับมาก เปนกระทะว่าเป็นอะไรว่าออกมาจากห้องนั้นเอายาอ๋อแปลว่าผู้ที่พาไปเป็นเท่าแก่แล้วทุกคนเนาะเผิ่นก็ได้จ่ายค่ารักษาให้ก็ถือว่าเผิ่นใจดีแล้วทุกคนเนาะใจดีเลยสิแบบเออมีแบบว่าเคยว่าแรงงานที่ไปเป็นพนักงานกับเจ้าัะนะแล้วมาเป็นแบบว่าบ่สบายังซส่เนาะกับเจ้าก็พาไปห้องหมอเนาะหลงจาก้นังกับเจ้าก็จ่ายค่าปิดปัวให้ก็ถือว่าเผิ่็ขาดพี่สอบนอกทุกคนเนาะรัดพี่สอบดีทุกคน แล้วบ่เพิ่นเอิ้อแล้วบ่สอสนามแบบเพิ่นเอื้ออะไรแต่ว่าคอยบ่มีเงินใจแล้วกเ็กเลยบอกกาเอายาบ่หูว่ายายาเพิ่นสืราคาเท่าไรแลรร้วก็เลยเพิ่นมาแล้วก็เลยพาเพิ่นไปเอามอง,มอง,มองฮับยาแต่ผู้ดีว่าเงินค่าอันนี้นะสามพันบาทพี่น้องสามพันสนามคืออะไรตรงเลโลวนหักเงินเดือนแน่เพราะว่าเงินสามพันนี่เพิ่นคือสิบโอห้อยล้อคิดว่าแล้วก็เพิ่นก็ กจไปไปเนาะเป็นกระจายใจ,ใจ,ใจให้แล้วสน,นับงอะไก็หายอยากหายสรางแล้วก็ออกเมื่อออกเมื่อเมื่อเฮือนแล้วเจเพิ่กนกระทำมาเป็นยังเป็นอาการมันเป็นอันนี้ขอสื่อมเนาะอันเจนเนาะเรื่อว่าผู้เป็นดูแลเนาะอาเครื่องว่า,าแรงาแงานลานลวเนาะคนเนาะที่ไปเฮเบียรอยู่ฝร่งเนาะเพิ่นกาเอาคอเพิ่นเอา,อเอาใจใส่เนาะทุกคนเนาะแบบว่าเออกรณีที่เป็นแรงงานาสุขภาพบุรีเนาะเป็น ป่วยใช่ไหมนะทุกคนเป็นไข้ใช่ไหมเพิ่นก็พาไปรักษาเนาะนอกจากนั้นเพิ่นยังให้ค่ารักษาฟรีเพิ่นก็บ,บ่ตัดเงินเดือนอยังเลยทุกคนเพิ่นแปลว่าเพิ่นใจดีหลายหน้าใดแก,ก็เงินค้ำที่จ่ายไปน่ะเพิ่นบ่ได้หักเงินนะเพิ่นเฮ็ดให้ฟรีเพิ่นใจ่ายให้ฟรีเพรอเข้าไปดูน,ะนํา,า,เ,าเพิ่นเวลาเฮาเจ็บเฮาป่วยเพิ่นก็รักษาเพิ่นนะ่ะสาหนามก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นเนเาะใจดีเพิ่นใจดีกับสาหนามอันพยา,าบาลพยาบาลทั้งเพิ่นก็ าหากักซาให้ซาหนามถึงสิเป็นต่างดาวบ่มีวบัดมีเวอร์เปันกบบาย่งหักซาหายนะพี่เนาะเป็นกาบอะไรขีด่าสิท้ามาเงินกอนแต่สิมาหากักซาเนี่ยต้องจ่ายเงินกองถนนถนนบบเป็นกัรห,หักซาหายแบบเป็นคนเจ็บคือคนบานเพิินพี่เนาะแล้วเทาก็เป็นมนุษย์คือกันเป็นกามีความเมตตาแล้วก็ห,กหักซาหายเฮ้าเนาะแล้วเป็นครั้งแรกที่ซาหนามนะไ้ไเปเขาห้องพยาบาลดูประเทศไทยพี่เนาะเอ้ แต่ว er ่าประสบการณ์ยังกับโบมี่แต่ห้ากะโดยความงี่มันเจ็บกับท่านฮันก็ได้จาเป็นในไปจนกะตอนหลับเ้ายางดีหัก้าให้ห้ายางดีเป็นเศร้าไปหนอพ่อโตจากนั้นมากกะเป็นคุนหูหนวกไปหนอเวลาเจว่าอิซังในซร้าหนักโบคอยได้ยินบบคอยได้ยินหัวหูเวลาอันท่านอนเป็นหนามเป็นเหลืองโดยซังกันไล่อกอยั่ไงละกะไปัะยามศร้าหนักว่ากินยาตามหมอเป็นซังก็กินยา ห้ตรงเวลาหอนเวลา,วลายอดสานามก็ไปยอดทูยอดพอ่ออย่ากเกือบทิดพี่น้องทูสานหมกกับมาได้ยินชัดเจนบาดเนี่ยแบบเลยยินเบิดบาดนี่เศร้าดีงามบาดเนี่ยบอบอเจ็บบอปวดล่ะกัเวลามืาอหว่าวยังกันเลยยินอีกกลับมาได้ยินอีกเคือน,นึงพี่น้องสานามคิดว่าอ้สิเป็นคนหูหนวกแล้วแบบนี้เป็นคนหูหนวกหูตึงสิบกรดายพัวแบบไปจ้าบาดเนี่ยว่าพาสิมาเอาคนหูหนวกข้างหนึ่ง ก้อนหัวคางนนึงี่ม like ันก็แบบตึงๆอยู่นะพี่น้องแบบแบบตึงอยู่ขนะแบบเหมือดตึ๊บบริยินงยังแบบแบบยินงคางเดียวก็บม่ค่อยซัดปนได้เวลามือเบากับเบาดังๆังในเด้อเวลาเจเอือนกับเฮเอือนดังๆเพราะเพราะว่าซาหนาบริยิ่งสนามหูตึงแต่ซาหนาแต่ก็บริยินอีกเคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยหย่อนแบบยาเพิ่นก็ดีพี่น้องเอ้ยยาเพิ่นก็ดีเพรว่าเอามายอดมาอีสังมาจนเศร้าจบเจือจนกลับมาเป็นคน เป็นผู้สาวผู้สองขางกับปะไรยินอีกขางหนึ่งกับพาะยาพื้นแลวก็บพอกแผลหม้อพื้นพี่นนอะเอาใจใส่แลวก็บเบิงให้เห่าเห็ดใหสชาหนังอะไรเพื่นกระดูดออกกับเบากระบางพี่นนอะกถทอว่าชาหนังกับกับปปเป็นคนเป็นนําเป็นแม่น้องทุ่นที่ขูมือนี้เป็นหู้บัวด้ตึงพี่นนองเอ้ผูได้ยินตัวเตียบานนีได้ยินชัดเจนแล้วพี่นนองเอ้แต่เขาขอบุญขอบุญเด้อที โรงพยาบาลไทยเพิ่นหักซาให้ยสาวหานาเนาะแต่คนพาไปแล้วก็เจพ๊พ่อเพิ่นใจดีเพิ่นหักซาให้ฟรีเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ไดหายหรือว่าเพิ่อนนะบ่ให้หักเดือนเดือนเพิ่นบ่หักเงินเดือนซาวหนาเพิ่น,นาหานานักซาให้ฟรีเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบัดนี้ต่อมาต่อมาก่ะมีขังหนึ่งก็มีขังสองขังสามสามหานาประโยชนนะ่ะสามสี่ปีนะ่ะเขาโรงพยาบาลสามสามเท่อสาวหานาจำได้นะ เขาไปซ้ำเถอะพอข้าเขาไปท่าอีทมากก็ตื่นเต้นนะครับพระจักพ่อพ่อข้าเขาไปขังหนึ่งแถวข้าก็บฮูจักบันฮูจักว่าไปมองนั่นมองนี้เป็นการแนะนําไปท่านเวลาเขาเป็นยังเป็นกระทามาเป็นยังถ้าเขาว่าเป็นนั่นนั่นนี่เพื่อเสด็จแนะน้ำมา้เสด็จไปสั่นนั่นสั่นนี่ว่าเป็นเห็ดเป็นแผนกแผนกงนะพี่น้องวันนี้เขาเตยเขาถามขังแน่แอนลันแหละพี่น้องเอ้ยสาวน้ำกำมะเราประสบการณ์สาวน้ำเผาล้มขยาบบานขังแหลกในประเทศไทย กะมาเล่าสูพีสูหนองฟังเนาะว่ามันเป็นแนวดายน,นะนะแตโอเคเนาะพี่น้องเนาะกะบัวบาวร้านย,ยายหางและมื่อนี่สนา,ามกะเล่าสูพีสูหนองสูกรุงสูงป่าฟังจังได้กะฝากกดไหลกุดร์กดติดตามในสนา,ามเือเก่าแหละพีนะ่น้องเอามาให้กาลังใจในเด้อแล้วทุกคนสวัสดีเราเบิดคลิปจบไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยแล้วทุกคนเนาะ ขอนะ้อคิดเห็นอีกบรกว่าคนไทยมีน้ำใจนะคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครปล่อยให้คนเจ็บตายด้านการศึกษามีมากมายในะประเทศที่เรียนมาทางด้านจิตใจสูงสงสารมนุษย์ด้วยกันนะฮะประเทศไทยสุดยอดแล้วอันนี้คือสุดสมนนทุกคนเนาะอันนี้ข้าพเจ้ากา็เห็นดีนะเนานะส่งว่าเป็นสิ่งที่แบบเออเขาต้องเห็นคนไข้เนาะสำคัญกว่าเนาะทุกคนเนาะสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเนาะวาอคิดเห็นถัดมานะทุกคนบอกว่าฟังสาวนา้ำเล่าประสบการณ์ เหมือนพังนิทานซอบเป็นกำลังใจให้นะครับนะฮะควาเขียนถัดมาทุกคนถ้าเป็นคนไทยบางคนเขามีบัตรประกันสังคมรักษาฟรีนะฮะถ้าคนสูงอายุเหมือนอ่าเมืองไทยก็รักษาฟรีคล้ายๆกับบัตรบัตรทองนะทุกคนแล้วบ,บัตร30บาทรักษาได้ทุกโรคเนาะข้าพเจ้าคิดบัตรตรงนั้นเนาะทุกคนเนะอากัสามารถรักษาได้ทุกโรคเลยเนาะที่ข้าพเจ้าเคยบอกไปในคลิปก่อนเป็นบอกทุกคนเนาะความเกียนถัดมาบอกว่าดีใจนําเดินที่เจอคนดีขอให้อ่ น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะทำงานซื่อสัตย์กับอาชีพของตนนะครับผมนะความเขียนถัดมาบอกว่าเป็นกําลังใจให้ครับผมนะความเขียนถัดมาบอกว่า ถ้ามันทำงานถูกต้องตามกฎหมายแรงงานต่างด้าวทุกคนก็จะมีบัตรประกันสังคมนะฮะเวลาเจ็บป่วยก็มีสิทธิ์รับการรักษาฟรีตามสิทธิ์นะทุกคนแล้วคนอันนี้คือความคิดเห็นบางส่วนเนาะของพี่ๆคนไทยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ฟังการเล่าประสบการณ์ของน้องนั่าเนาะึ่งว่าตามจากการเล่ามาเนาะเราเราเป็นหูอักเสบเนื่องจากว่าเราใส่แนวปั่นหูนะทุกคนเนาะมันไปเสียดสีเนาะกับ แก้วหูห,หรือว่าหนักหูชันในนะคนเห็นให้มีการอักเสบเนาะหรือว่าเกิดเสืยอราขึ้นเนาะเสงว่าท่านหมอเพิ่งก็ได้วางยาให้แล้วนะคนเสงว่าค่ารักษาเนาะสามพันกว่าบาทเนาะสามพันบาทเนาะนะคนก็ถือว่าอ่าถ้าสูงบอกก็ก็ถือว่าถ้าเทียบเป็นเงินเราก็ถือว่าสูงเนาะทุกคนเนาะตีเป็นเงินเราใน,นปัจจุบันเนี่ยนะทุกคนก็ถือว่าสูงเนาะแต่ว่าค่าใช้ใจ่ายทั้งหมดเนะาะเจ้าน,นายเนาะผู้ที่เป็นหัวหน้าของ น้องนำเนาะทุกคนน้องเพิ่นได้จ่ายค่ารักษาฟรีน้องเพิ่นจะบโบตันเงินเดือนเท่าไหร่เพิ่นใจดีหลายเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบว่าเออแรงงานเราไปเนาะแต่กับพี่หลายคนบอกว่าเออไปต้องไปถือกฎหมายเนาะทุกคนเนาะ,ะมีบัตร MOU เนาะมีจะมีบัตรประกันสังคมข้างในเนาะถ้าว่าเจ็บป่วยมาเนาะอยู่ในประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นก็สามารถสาามรถรักษาได้แบบเท่ากับคนไทยเลยคือรักษาฟรีเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีทุกคน,คนเนาะเนาะ โอเคนะทุกคนคลิปเฮาก็จบเพียงเ่นี้ทุกคนถ้าทุกคนมากกดไลค์กดแชร์ซับสไคร์เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเราเนาะสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย